สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยจะพามาดูนะคะ เมื่อวานทำหน่อไม้ซิ่งแบบมีเปลือกนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้มันเยอะ เราก็เลยต้องทำแบบนี้ ขายก็ขายไม่ได้นะคะ ตอนนี้เพราะว่าใครๆก็มีนะคะ บ้านเรามีทุกคน เราก็เลยจะทำเก็บไว้กินค่ะ นี่ทั้งเปลือกเลยนะคะเนี่ย ทำเอาแบบนี้แหละค่ะ ยายเอาไปต้มนะคะ ต้ม ต้มสุกแล้ว จืดแล้ว ยายก็เอาขึ้นมา ก็เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุงร้อนค่ะ ใส่ถุงร้อนแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่ใส่ได้เนี่ย แล้วเราก็เอามัดปากถุง มัดปากผังถุงดีๆ แล้วก็เอาไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาไปนึ่งสักสิบนาทีนะคะ สิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วพอนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาถุงมาสวมอีกชั้นหนึ่ง แบบนี้ก็ทำได้นะคะเนี่ยยายเอาหมดเลย ไม่ทิ้งเสียดายขาวๆอ่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยอ่อนๆอย่างเงี้ย ยายทำเมื่อวานตอนเย็นฝนตกนะคะ ไม่ได้ถ่ายนะคะ ได้ถ่ายให้ดูตอนเช้านะคะ นี่ทำเก็บไว้กินนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตอนหน้าแล้งมันจะขายได้ค่ะ ตอนนี้ขายไม่ออกหรอกค่ะ ไม่มีคนซื้อหรอก ใครๆก็มีทุกคนนะคะ ทุกคนทำดูดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำดูตามที่ยายบอกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ